มาคำมาคูนรถก็ดีมื้อนี้มือสิบคำวันจันทร์มื้อนี้มือมันมือแกนมืออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บได้ความไข่มีเด้อมีความสุขสบายใจเอามายืนมายืน
อืมอ้าว อ่ามีตาน้อยผูกแขนยาเอา
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าเชื้อประเทศ และกาต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะก็ว่าเป็นมื้องามค่ำดีสำหรับทางครอบครัวของบ่เชียงเองมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิได้ผูก อ่าแขนครับสมาชิกใหม่มื้อนี้พี่น้องเนาะถือว่าเป็นปีใหม่เป็นรางวัล นี่แหละพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ทักถามเข้ามาพี่น้องเนาะที่ในช่วงในเวลาที่ผ่านมา อ่าสามสี่วันบ่เชียงไปคนเดียวก็ อ่านี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าบางคนก็ว่าบางพี่น้องว่าไปผิดกันบ่ว่าซั่นประมาณบ่แม่นพี่น้องเนาะอ่าบ่เชียงแยกคืออันน่ะ อ่าได้สมาชิกใหม่พี่น้องเนาะหรือว่า อ่าบ่เชียงสิบ่ฮ้องสมาชิกบ่ฮ้องอันน่ะลูกชายสิฮ้องแม่ฮัก รถคันนี้เนาะพี่น้อง โดยก็ เอาเพิ่มเติมมากก็เดี๋ยวรายละเอียดจังมาเบิ่งท้ายคลิปพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่ง อ่าวิธีผูกคอต่อแขนรถ อ่านี่เด้อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้กับวันที่สิบหกพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่เชียงบ่ได้ บอกเลขเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันเนาะบ่เชียงเอาโชคมาให้
โชคโชค
<laughs> กำลังเริ่มพิธีพี่น้องเอ้ยเนาะ
จันมันแกนอยู่ดีมีแห้ง
แค่ไม่ให้ผู้ใดก็ได้อ้าว
แขน
อ่ะเนาะอ๋อโธ่
เอาเป็นมาหน่อย
นี่นี่พี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีก็เร็วว้าย มี
อ่ะสบายดี
<laughs> พี่น้องเนาะมากะ
แขวนนะ ไป
เอาญาติพี่พี่น้องนั่นแหละเนาะเพราะเป็นพิธีพี่น้องเอ้ย
มามามาหน่อย
ได้ลุงเฮิมเด้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้เนาะ โอ้มาเด้อมาเด้อ
ไปเข้ามา
มานั่งพี่ได้
อ่ะพี่น้องเนาะผู้
ก่อน
โอ้
เรียนมาเยี่ยม
<laughs> อันนี้คือสดร้อนเด้อชมแบบนี้เนาะ
แบบแบบบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
<laughs> ธรรมชาติดีเนาะ
บ่ได้ปรุงได้แต่งมานี่นะ
นะเฮียงน้อยมา
โดย
โดยอากะโดยโดยบัดนี้เพิ่นสิผูกแขนให้ก้อนพี่น้องเนาะ
จับให้ก็ได้ไหม
เดี๋ยวไปนั่งนกนู่นน่ะ
นะผูกนี่เลยเนาะ
แม่น้องเปียวใช่
อืม ไปบูนี่บ่ยังไง อ้าวหนึ่งสองสามขวามือ
ทางนี้ก็ได้
ขวามือโน้นอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกเด้อคอเจ็บคอไข่คอลุ่มคอตายคอสิบขามความสิบสี่ตกน้ำไผ่มันปิ้วไปน้ำปีเก่าเด้อ
พ่อมยายเถ่าตัวนี้หม้อนะ บุญเลี้ยงดินนะเฮ้ยไปมา ดินแล้วเนี่ย
มาง่ายขึ้นบัน
ปีใหม่แล้วบัดนี้
ใช่สิ
รับมันด้วยนะหาเงินหาคำเลย
อ้าวให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกวาดเข่ากวาดเก้ากวาดพันมาเด้อหน่อยเอ้ยบ้านนี้ เปลี่ยนเจ้าใหม่แน่ใหม่เลยแล้วรถก็ให้ร่ำให้รวยบ่ให้เป็นหยัง มาคำมาคูนรถก็ดีมื้อนี้มือสิบคำวันจันทร์มื้อนี้มือมันมือแกนมืออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บได้ความไข่มีเด้อมีความสุขสบายใจเอามายืนมายืน
อืมอ้าว อ่ามีตาน้อยผูกแขนยาเอา ผูกแขนรถใหม่เจ้ายินดีมีแห้งให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเอา
ให้ร่ำให้รวยติ หงายมือขึ้น
อันให้หั่งให้มีเอาให้ให้แพ้ให้เพื่อนเอาครับตุกขับล่างกับให้แพ้
บ่แพ้เพื่อนเจ้าแล้วบานเปลี่ยนเจ้าใหม่นายใหม่แล้วบานนี่
เออเปลี่ยนเจ้าใหม่นายใหม่ได้ไหมเจ้ามันจะยืนจะยืนนะ
มาค้ำมาคูณมันยืนเอา
เลยสาธุ
คือจำนี่นะมัน
สาม
เนาะ
ยืน
สี่ห้าหกหกนี้ใช่คนนี้คนนี้
เปลี่ยนเจ้าใหม่ทำไม
เปลี่ยนเจ้าใหม่มันดินคกเนี่ยเจ้าใหม่ไม่ใช่นี่
ตัวเก่าเก่าคนมาเด้ออ้าว
เจ้าใหม่ไม่มันได้บินนิ้ว
มันหนึ่งดินได้
ให้ให้มีได้หาเงินหาคำให้ขึ้นให้
เบิ่งไอ้ผูกคนนี้
ไปมาหับจับเอาคุณ
เกิน
เออ
เออ
ผูกเพิ่นนะเฮาก็เว้าเป็นเนาะ
ได้รถได้ล่างกับเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมใหม่แล้วบ้านเนี่ย
อีกพอผูกแขนลูก
ผูกแขนให้น้องกะให้มันให้ยืนน่ะอยู่ดี
มานี่อืม
ไปรถ
หาเงินหาคำให้ขึ้นให้เกินนะหาให้
ไม่แห้งอ่ะ
โอ้ยผูกรถแล้ว
เบิ่ง น้องมึงนุ่งมึงปี
อืม
สอง
มันแล้วบ้านนี่อ่ะ
เออ
มัน
โชว์แขนแล้ว
มีอ้าวเออ
อืม
อ้าว
ผูกแขนใหญ่ผูกแขนที่นี่ก่อนมัน
อืมอ่า
ให้ยืนคือว่าอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุเนาะอ่ะ
อยู่ดีไม่แห้งเลย
ดีไม่แห้งก็ยาแล้วดีไม่แห้งเนี่ยผูก
อยู่ดีไม่แห้ง อืม
มุดได้ไหม
หมดได้หนาหมด
มุดดินได้น่ะ
มุดเด้อมุดดินดิน
ทางนี้
ไปมาดังผูกดัง
นั่งอยู่เลินเลยมุดดูได้เนาะ อ่ะยับมาพี่จันมาฟังพี่ พี่มาฟังนี่
แขน
อืม
ได้ใช่มาตู้นี่ขึ้นไปลงมา
มาผูกเด้อ
ให้กิน
พูดอยู่ดีไม่แห้ง
ดินเหยียดไปช่าง
ตั้งทั้งหมดหมดหมด
มุดเหวอยู่
หมด
มุดดินละ
ดิน
อ่ะผูกใครอ่ะ
เปิดปีก่อน
เอา
ผมแม่ตัวคนได้นั่งได้
กลับมาป้า
แม่โอ้ย มี
กินอะไรนี่
คนทำ
อ่ะเออ
อืม
ตัว
ดีให้ดีดีดีกว่าเขาเก้าคนมาเด้ออ้าว โอ้แล้วมาผูกจับผูกแขนเอาให้อยู่ดีมีแห้งนะบาดอะไรรถไอ้ล่างกะ
บอกรู้จนท้ากลัว จนท้า
อืมไปทางใดกะ
กลัว
ช่วยพอเลยดิ
คอยไปคอยมาเลย
ทำดีๆดู
อืม
ไอเมลไอเมลลูกอย่าดื้อ
คอยมาเออเบิ่ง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 ได้พอ
บอ นี่จนท้ากลัว
ผูกให้ไหมดอกเออ อยู่ดี
อ่ะ
ผูกแม่
มีแห้ง
ผูกแขน
ตัวก้อนนาง
เอา
กันผูกแขนกันนั่นแหละ
ได้ที่ผูกให้ดอก
เออ
ผูกแขนกัน
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวเพื่อนตู้จะผูกให้โยโดด
เอามันยืนมันยืนเอา
อย่าผูกแขน
อืมเงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ยเนาะ
เออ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 
ผูกแขน
อ่าผูกผูกให้อ่ะอ่ะมาผูกผูก
อ่านี่นี่
มาจับมามา
มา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 เต่า
เอานี่อ่ะผูก
มาพี่แม่ผูก
ผูกลงเด้อ
ให้ไปเลย
โอ้เต้าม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 า
มาลูกด่ามาโอ้ยไผผูกแขนนะ ลูกสาวหล่ะลูกเชียง
เอารุดแล้ว
เอาไม่มามาเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพิ่น
เถ่า
ตกเด
ผู้ยังมาผูก้
ท่านได้ผูก
อ
แขนเล่า
เลย
เอาเอาเงินฉลาดกูมา
ว่ายังผูกพ่อแม่อยู่
เออ
เออ
เอา
อย่าผูกแขน
อ่านมา
ไอ้ผูกแขน
อ้าว ไอ้รถใหม่เด้อเถ่าเด้อด่าเด้อเข้าไปไหนเอิ้นเถ่าเด้อ
แหวน เอิ้นอยู่บ้านเฒ่าเขาได้ไปนำ
บ้านเถ่าเอิ้นอยู่อ่ะอ้าวให้เจ้าหมั่นเจ้ายืนลุงด่าเด้อให้มีเจ้ามีโชคมีลาภเด้อก้อนเงินก้อนคำเด้อ
อ่ะถือได้ถือนางเด้อมา
สิให้อีกแล้วผู้ใหญ่นี่กะ
อ้าวเจ้าหมั่นเจ้ายืนเจ้ายืนเด้อ
อ่าหนึ่งสองสามสี่
ผู้ใหญ่นี่บ่ฮู้ก็สิให้อะไร
มามา
เจ็ดคอ
ผูกผู้ใหญ่เหรอ
คอวัดคอไอตรงไข่มา หนึ่งมาเสียบาทนี่นะ
เต้าเต้าเต้าบ่ไปถ้าถ้าถ้า
เอาให้กว่าดีให้กว่าดีด
ก็ดีให้ก็
อยู่บ้าน
ีกว่าเถากว่าเก้ากว่าขันกว่าทุกท่านจังมา
ดีดีกว่าเขาเก้ากันมาเด้ อตู้นะผูก นั่นใดก็เอิ้นเอาตู้ไปเที่ยวตู้เอ้ยไปเที่ยวเด้อเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อนางเด้อขอบคุณไปน้ำปีเก่าคุณเด้อ นี่ปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งมันยืนมัน
ไปมาบ่อยากได้
อืม
ยืนเอา เอามานี่
นะบัดนี้เนาะ
มันยืนเอา โอ้บ่ผูกแล้วบ่ผูกแล้วเสื้อว่าแล้วก็ให้แล้ว
เดี๋ยวเป็นได้ว่าเออ
อืม
เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ผูกแล้วให้พี่เนาะ
อืม
มีแฮงน่ะ
ลูกสาวหลายแทนเฮือนแม่
เนี่ยจังหวะ
อืม
เห็นเอาให้อยู่ดีแห้ง
ฮะ
อ้าวมันยืนได้มีรถใหม่ก็
อืม
เออ
ค่อยขี่ค่อยไปค่อยมาแล้วนะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเด้อขอเจ็บขอไข้
อืม
ยืนอยู่ดีไม่แห้ง
ขอดมขอไอตกน้ำไข่แบบติ้งลงใต้ลงตามพุ่น หายกว่านี้หายกว่าดีดีกว่าเขากว่า
นะตู้ผูกแขนบัดนี้
ยังมา
เก้าพัน มาเด้อชุมีเอ้ย
อืม
ที่เฮาตกอะไรดำเด
บัดนี้ไม่นางไม่นางเอ้ยบัด้นี้
ออ่าให้ก็ดีให้ก็ดีดีกว่าเขาเก่าขวัญมาเด้อแม่เว
ให้รวย โอ้โต รวยได้บาด้นี้
ยตู้ในผูกแขนมันเด้อ
ไปทางใดก็ให้สบายมาสบายบ่ให้ชาไปทางใดบ่ให้ชาให้ชาชาเด้อหน่อย
ตู้ให้ในผูกแขนให้ก่อนได้ เออผูกผูก
เอาไว้
เด้อมัน
แม่ได้เนาะ
ผูกใช่ไหม
ยืนมามาค้ำมาคูณ
เออ นี่เอา
ให้ตัวอยู่ดีมีแห้งคนเจ็บอย่าช่วยคนไข้มีมัน
อ่าผูกใช่ไหม
เดี๋ยวใครจะมีกันนะเด้
ยืนเอา
อืม
ออ่า
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อไงไว้
มีเอา
เรียนเก่งเสียงได้
เออ
เที่ยว
ใหญ่ไว้อยู่ดอก เออ
อืม
เอออ่า
เพิ่นกับพ่อเพิ่น
เออ
ก็ไม่ผูกนะให้นะ
เออ
อืมอ่า
ประกาศหยังเพิ่นประกาศหยัง
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้ออ่ะ
เพิ่นประกาศหยังก็เนาะเพิ่นประกาศหยังเด
ความเจ็บให้ได้ความไข้มีขับขี่รถ้ปลอดภัย ไปใส่มาใส่ไก่ฮอดในเทิง
มาเร็วว่านี่ อ้าวใส่มือให้นี่
อ่า
อืมอ่าสาธุเนาะ
คุณน้อย มาเนี่ย หนึ่งสองสาม
มาผู้น้อยนะมาผูกว่า
มามามา
สี่ห้าหกตกไปเลยคอเจ็บคอไข่คอ
มา
เดี๋ยวอ้ายผูกแขนให้เด้อ
หวัดคอไอ
ฮะ
ตกน้ำไผ่ไหลไปน้ำติ้งนี่ลงใต้ลงตามหุ่น
อ่ะได้มือ
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อไงไว้
อ่าให้กว่านี้ให้กว่าดีกวาดเข่ากวาดเก้าขวัญอย่าเด็บเฮ้ยเว้ยพี่
เรียนเก่งเสียงได้ อย่าให้เก่งได้เด้อ
ลูกกกว่าแทนหน้าลูกสาวหลา
อืม
อ่า
แทนเทือนพ่อแม่ตัวลูกกกแทนหน้าพ่อแม่ได้ให้
อืม
ลำขึ้นคือน้ำคือในนางเด้อ ครับขมองจอมควันเลยความเจ็บที่ไหลของเขามีที่มันเฮ้ยโหดเห็นเพิ่นมันต้อง
อืม
ให้คำให้คูณเพิ่นมาสักยาเนาะ เพิ่นมาคำมาคูณแล้วบัดนี้เอามัน
นะไม่ถูกไหม บ่เจ้านะ
มามา
มันยืนเอามันยืนเอา
อืม อ่ะ
มานี่แล้ว
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อผมเจ็บไม่ได้ไข่มี
อืม มีแต่ไข่บ่เบิ่งไข่เบิ่งเบิ่งไข่มันเพียงตำม่ำกับนี่เด้อ
เบิ่งเบิ่งอยู่นี่บ่ใครเบิ่งอยู่นี่บ่
อืม ไข่เบิ่งไว้ไข่ไข่ไข่
เบิ่งเลยไหมให้เบิ่งเด้ไข่เด้ไข่
เบิ่งอยู่นี่แล้วเนาะอ่ะมาเบิ่งไข่เนาะ
เบิ่งไข่แล้ว ไข่ ทางไหนก็ทางนี้เนาะ
เออทางใดมันน่ะ
ทางไหนมันหัวทางนี้เลย
เออ เออนั่นแหละอ่ะนั่นก็เบิ่ง เที่ยงอยู่ดอก
เฮ็ดดูล่ะเฮ็ดมามามาไม่ใส่มา
อะได้บ่
ครับดู งามบ่
โอ้ นี่ดี
ไปหาลุงแล้วแม่
อันนี้
ไปหาเรือน
เออ
เรือนเฮา
โหนะเงินไปเบิดดอก
เรือน
มันก็ยังสิล้างมาอยู่ นี่เออ
อืม
โกนเงินแน่เนี่ย
เบิ่งแน่เนาะ
เออก่อนเงินก่อนคำเนาะ
กดเงินตีกดเงินกดคำบ่
โกนเงินโกนทองแน่เนี่ยล่ะนี่ก็หน้าทองนี่ล่ะเห็นมันเหลือง
เออ เนี่ยเออทองคำนะ
เรื่อง กดเงินกดทองได้เรื่องแม่นแล้วน่ะโอ้
เออ เออ
โอ้ย
ยตกอยู่งามอยู่
เอองามอยู่ เออ
ๆแล้วเนาะเหลือง
กินจน
เออ
มันแดด
จนเรื่อง
เรื่องฮือ
อยู่น่ะ
ประเทศได้เงิน
อยู่
เออ
ได้คำนั่งมาเชียเนาะ
เออ
เออ
อืม
งามอยู่ ได้ค่ะ
เออเพียงก็งามอยู่เนาะอืม
อืม
งามอยู่เรื่องเฮ้ยอยู่เนาะ
เออมีคำเนาะเห็นว่าคำ
จนหดคำ หดเกินหดคำเนี่ย
เออ
อ่ะร่ำให้รวยบาทนี่คำคูณอยู่เด้
เออร่ำมารวยแล้วบัดนี้
เออมาเนาะมันนี่เรียบร้อยบ่อืม
ไป ลงไปบาทโจมคุณเพลงมาไหม
อืม
ร่ำรวยดอกบาทนี่อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มี
อืม อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวนี้ก็ อ่าปลูกเอาแขนรถ ของบ่เชียงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะในช่วงเวลาเก้าโมง อ่านิดหน่อยพี่น้องเอ้ยเก้าโมงเก้านาทีพี่น้องเนาะหรือว่านำเลขเก้าพี่น้องเอ้ย อ่าป้ายทะเบียนกันนี่แหละพี่น้องเนาะ สามสี่เก้าสี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นรถ ปีล่าสุดพี่น้องเนาะ Isuzu Re-Max สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าบ่เป็นตัวท็อปพี่น้องเนาะเป็นตัวธรรมดาพี่น้องเอ้ย อ่าสีขาวเนาะขาวจั๊วะพี่น้องเอ้ยบ่เป็นขาวมุกเนาะออกขาวๆ อืม ใส่ Isuzu ก็เพิ่นว่าประหยัดน้ำมันว่าซั่นพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ได้เลือกเอ่อเอาแบบ Isuzu นะก็มีแต่ว่าก็ ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็ไปหากินข้าวน้ำซ้ำปลาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะซื้อในอยู่ในกินมาให้เพิ่น เพิ่มเติมก็ อ่าในการซื้อรถในครั้งนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็อ่าซื้อสดเลยเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้ผ่อนบ่ได้จ่ายหยังอันยืมหยังดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเงินของทางบ่เชียง เก็บพี่น้องเนาะเก็บจากอันน่ะได้ไล่จาก YouTube เฮานั่นแหละพี่น้องเนาะเก็บมื้อละเล็กมื้อละน้อยแต่ละเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย และภายในครอบครัวพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่ามีทางแม่ฮักของบ่เชียงเองพี่น้องเนาะเพิ่นก็สดช่วยมา อ่าสมทบซื้อรถนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่แม่ฮักอยู่ทางแคนาดาพี่น้องที่ได้สดช่วยทางครอบครัว อ่าของไอ้ล่าที่บ่เชียงซื้อที่ดินต้นหญ้าให้เรานั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็ได้สดช่วยทางอ่าครอบครัวของบ่เชียงพี่น้องเนาะอันน่ะสมทบซื้อรถพี่น้องเนาะ จำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งก็ อ่าเป็นเงินของบ่เชียงเก็บพี่น้องเนาะได้ได้จาก YouTube นั่นแหละแล้วก็เพิ่มเติมมาก็ อ่าหลาย มี ผู้ใหญ่หลายท่านแหละพี่น้องเนาะที่ได้เพิ่นก็สดช่วยมา อ่าเวลาบ่เชียงไปสดช่วยแต่ละครอบครัวเพิ่นก็จะให้ค่าเติมน้ำหมอกน้ำมันหรือว่าซื้อในอยู่ในกินอ่าบ่เชียงก็แบ่งจากที่ผู้ใหญ่เพิ่นมามอบให้ก็เก็บเอาเงินจำนวนนั้น เก็บทอนไว้พี่น้องเนาะ เพื่ออนาความฝันให้ได้พี่น้องเนาะเพื่ออยากได้คันนี้เนี่ยเนาะ อ่าก็ถือว่าต้องขอบคุญขอบคุณทางทุกทุกคนทุกๆกำลังใจพี่น้องเนาะตลอดมาพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเนาะอ่ะกะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่ฮักพี่น้องเนาะอยู่ทางแคนาดาเด้อพี่น้องเนาะที่ได้สดช่วยหรือว่าอ่าสมทบ อ่าเป็นพาหนะ ในการเดินทางของบ่เชียงเพื่อ อ่าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิได้สะดวกสบายกว่าเก่าอยู่พี่น้องนาทางบ่เชียงพี่น้องเนาะ โดยต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆเลยพี่น้องเนาะที่อยู่ทางแคนาดาพี่น้องเนาะ โดยก็ต้องขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนแหละพี่น้องเนาะบ่ว่าสิประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ที่ให้กำลังใจบ่เชียงเลยมาตลอดพี่น้องเนาะครบมานาที่บ่เชียงได้เป็นสะพานบุญทำ YouTube นี่ประมาณ ปีหนึ่งกับ หนึ่งเดือนพี่น้องเนาะที่ผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าที่พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจเลยมาตลอดพี่น้องเนาะก็ อ่าสำหรับบ่เชียงนี่แนะนำเป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะก็ ต้องขอบบุญขอบคุณในหลายๆเด้อเนาะให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพ อ่าร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ ทำการทำงานธุรกิจอิหยังก็แล้วแต่ก็ขอให้รุ่งให้เรื่องในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อให้ร่ำให้รวยตลอดไปพี่น้องเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกัน ในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี